ตอนนี้อยู่ที่ถนนริมน้ำโอนทาวน์ ชาวโปแลนด์ นี่คนมานั่งดูบอล เขาถ่ายทอดสดบอลอยู่ริมน้ำ เนี่ย มานั่งดูบอลคนเต็มหมดเลย เต็มหมดเลย
Ty tam?
ตอนเย็นๆนี่คนเยอะ ตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มกว่า เกือบๆ 4 ทุ่มละ เนี่ย แต่ว่าที่นี่ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ ประมาณ 4 ทุ่ม เพราะความมืดก็เท่ากับ6 โมงเย็นบ้านเราเนี่ย
พี่ถ่ายวิดีโอเหรอ?